สวัสดีครับผม สวัสดี ท่านผู้ชม ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับเนาะ มื้อนี้ สังกร สิมา พาท่านผู้ชมครับทัก ทัก สายสอยทักไล่เปียนะครับเนาะเป็นเปียแปดนะครับ ทักลายเปียเป็นการถักเปียแปด แปดเส้นครับผม ลายนี้ ถักออกมาแล้วกะงามนะครับแข็งแรงเช่นเดียวกันนะครับเนาะ เราลองมา ถักกันเบิ่งครับพี่น้อง นะครับผม ไปถักกันเลยเนาะครับ นี่นะครับ ลักษณะของการถักเปียแปด นะครับ เขาแบ่งนะครับเนาะ แบ่งเสือกครับ อันนี้ผมถักไล่ให้เบิ่งนะครับเด้อ ว่าถักแปดถักประมาณนี้นะครับ แบ่งเส้นเสือกครับเอาไว้ฝั่งละสี่เส้น นะครับผมจะใส่สีส้มกับสีเขียว ตองอ่อนนะครับเนาะ อ่ะ พอถักประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็แบ่ง จัดให้มัน นี่ครับพอได้แล้วปุ๊บเราก็หยิบขึ้นมานะครับเนาะ จับเส้นนี้นะครับ ถนัดทางใดก็เอาทางนั้นมาก่อนนะครับอ่ะถนัดทาง ขวาเราก็เอาทางขวาก่อนนะครับ จับมาเส้นแรกนะครับเนาะเส้นแรกสอดเข้ามานะครับ สอด เข้ามาแล้วมาแบ่งสีส้มนะครับเนาะ สีส้มให้ได้ สองนะครับเอามาสอดใส่ทั้ง ระหว่างสีส้มนะครับ สอดขึ้นมาปั๊บนะครับ พอสอดขึ้นมาได้ประมาณอย่างสี่นะครับ เอากระพับ สีนี้ มาหมุนเก่านะครับนี่นี่ปุ๊บ เห็นไหมครับจะอยู่ประมาณนี้ อ่าค่อยๆเห็ดไปปุ๊บนะครับพอได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ ก็แบ่งคือเก่าครับเหมือนเดิม เขาก็จับ นะครับเส้นแรก ฝั่งซ้ายมือสีส้มนะครับเนาะ สอดเข้ามาครับ สอด สอดมาแล้วก็มา ปั๊บ ใส่ฝั่งสีเขียวนะครับ ขึ้นมา สีประมาณนี้ นะครับ เขาก็พับ พับเส้นสีส้ม มา ปุ๊บ นี่นะครับ เหมือนเดิมนะครับลักษณะอย่างสี่ ปุ๊บได้แล้ว บัดนี้เขาก็มาจับคือเก่าครับ ทำไปสิครับไปเรื่อยๆนะมาเส้นแรกของ ขวามือนะครับเนาะก็มาสอด นะครับ เขาใส่ ช่วงเส้นที่สอง เหมือนเดิมครับ ปั๊บ เห็นไหมครับ ครับวนกลับมานี่ อ่ะ เริ่มมาเห็นจังซี่แล้วนะครับ อืม พอได้แบบนี้แล้วนะ เขาก็ จับสีนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สีส้ม มันจะสลับกันนะครับซ้ายขวานะเพื่อนๆ ท่านผู้ชมนะครับนี่ สลับเหมือนเดิมนะครับ ปุ๊บมันก็จะค่อยๆเป็นไล่ละ เห็นไหมครับ พอได้ยังสีเสร็จนี่ครับ แล้วก็ ล้อมกลับมานะครับ ใส่นี่คือเก่าเหมือนเดิมนะครับนี่ ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับนี่ ประมาณอย่างนี้นะครับพอได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ นี่เราก็สิดึงมันสิเนียนแล้ว นะครับ สิเนียนๆแล้ว พอได้จังสีเสร็จปุ๊บก็มาค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆครับอันนี้มันจัดทรงของมันเริ่มเริ่มที่จัดทรงอยู่แล้ว นะพอจัดทรงอยู่แล้วเขาก็ ปุ๊บเลยครับ อ่ะนี่ นะครับ งานที่อยู่ประมาณจังสี่นะครับนี่ แล้วก็ค่อยๆเฮ็ดไปถักไปเรื่อยๆนี่ครับ เห็นไหมครับมันก็จะเริ่ม เริ่มเป็น สีสันแล้วครับ ท่านผู้ชม เริ่มเป็นสีสัน ก็แบ่งปั๊บ เห็นไหมครับ แบ่งได้แล้วก็ ปั๊บ พยายามนับแบ่งเส้น นี่ครับ เห็นไหมครับมันจะเริ่ม อ่ะโฟกัสให้เป็นประมาณนี้แล้วครับ ครับนี่ จับมาสิครับ ไว้ปุ๊บ นี่ ขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหมครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ เฮ็ดไปนะครับมันก็สิ ค่อยๆเป็นเส้นค่อยๆนั่นไล่ก็สิเริ่มสวยขึ้นนะครับเนี่ย นี่คือ เปียแปดไล่นี่แข็งแรงมากนะครับนี่แข็งแรงมากเห็นไหมครับ ไล่นี่สิเป็นไล่ที่แข็งแรง แน่นนะครับ ครับพยายามดึงดึงแน่นๆนะครับก็สิเป็นเปีย นะครับโอเคนะครับเนาะนี่ ก็ลองเบิ่งครับลองทักทักไปเบิ่งนะ ท่านผู้ชมนะครับเนาะ นี่ครับ เอาทักนะครับ เห็นไหมครับ สีสวยนะครับ สวยงามแข็งแรงแล้วก็เฮ็ดเป็นสร้อยนะครับกำลัง กำลังงามเลยครับผม ลอง นะครับลองเอาไป เฮ็ดเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับผม เป็นจังไดล่ะครับ สำหรับสร้อยถัก นะครับเปียแปดนะครับเนาะกะ ท่านผู้ชมลอง เอาไปถักเบิ่งครับ นี่เฮาถักยามว่างๆก็ได้นะครับเนาะสำหรับงาน ง่ายๆครับ งานถัก นะครับมันไม่ยากอย่างที่คิดนะครับเนาะ ลอง ไปเฮ็ดเบิ่งครับนะแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับเนาะสังกรกะขอ เป็นกำลังแรงใจนะครับกับผู้ที่กำลังหัดถัก สร้อยหรือว่าถักเสือกเทียนนะครับเนาะ ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเนาะ กด ซับสไครบ์ ให้ช่างกรในเด้อครับเด้อสำหรับมื้อนี้กะสวัสดีครับ